สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเนาะ วันนี้ยายพาเข้าสวนผักแต่เช้าเลยนะ บรรยากาศรอบเช้า บรรยากาศตอนเช้า จะบอกว่าพิมายฝนตกทุกวันเลยค่ะ มาดูผักสลัดชุดนี้บ้าง อันนี้ก็จะปลูกเป็น mini cos ตัวนี้ mini cos เนาะ ฝั่งนู้นฟูๆก็จะเป็นตัวผักกาดหอม ช่วงนี้ผักฤดูฝนค่ะ มันก็จะมาลงแมลงเยอะมากเลยนั่น ตอนเช้ามาดูทิ้งรอยเต็มเลย อันนั้นก็กองอึของตัวบุ้งเนาะ สองกองสามกองจับได้สามสี่ตัว คือมีทุกวัน ช่วงนี้เยอะมาก แล้วที่สำคัญคือสวนผักยายจะไม่ได้ใช้พวกสาร ไม่ได้ใช้พวกยาฆ่าแมลง ไม่ได้ใช้อะไรเลย ก็คือปล่อยธรรมชาติเลยเนาะ มันก็จะเยอะมาก นี่นี่เห็นไหม ไอ้พวกวัชพืชต่างๆเนี่ย เห็นไหมคะ มันเป็นที่อยู่อาศัยของแมลงค่ะ เพราะฉะนั้นใครปลูกผักฤดูนี้ดูแลยากมาก จริงๆค่ะ ดูแลยากจริงๆ ถ้าเราไม่ใช้พวกตัวช่วยกำจัดแมลงพวกนี้ เราก็จะไม่ค่อยได้ผลผลิตเท่าไหร่ อาจจะได้บ้างแต่จะไม่ค่อย 100% เท่าไหร่เนาะ นี่ค่ะ ฤดูฝนก็น่าจะประมาณ 80-90% นะคะ ผลผลิตที่ได้ นอกนั้นก็คือเนี่ย อย่างใบไม่สวย นู่นเห็นไหมรอยหนอนกิน รอยแมลงแทะนะคะ เราก็บางทีก็ทิ้งไปเนาะ มันเสียหายเยอะก็ทิ้งไปเลยค่ะเนาะ เลือกเอาเฉพาะใบที่มันยังเหลือสภาพสวยๆ ส่งลูกค้า ประมาณนี้ค่ะ มันจะเป็นบุ้งผีเสื้อเนาะ บุ้งขนเนาะ มีเยอะค่ะ มีเยอะทุกที่เลย สวนไหนไม่มีเนี่ย อันนี้น่าแปลกเนาะ จริงๆอะผักพวกเนี้ย มันเป็นที่ต้องการของพวกแมลง พวกบุ้ง พวกหนอนอะไรพวกนี้ค่ะ จะเยอะอยู่ เพราะว่าโรงเรือนเปิดกว้างเนาะ โรงเรือนเปิดโล่งค่ะเนาะ ไม่มีมุ้งไม่มีอะไรให้ ธรรมชาติเลย ให้มันกินไป อันนี้ก็เดี๋ยวจะถึงรอบตัดแล้วค่ะ จริงๆเด็กๆอายุยังไม่ถึงขวบเนาะ แต่คือต้องตัดก่อน เพราะว่านี่อย่างที่บอกว่าบุ้งมันลงเยอะมาก ถ้าเราเอาไว้นะคะ เดี๋ยวกลัวผลผลิตจะเสียหาย ต้องรีบตัดค่ะ เนี่ย มันพอตัดได้แล้วตัดเลยค่ะ ไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอ 45 ไม่ต้องรอ 45 วัน มันพอตัดได้คือตัดเลยเนาะ อันนี้ก็โอเคนะคะ เด็กๆก็ 18 วันค่ะ เนี่ยกำลังเริ่มห่อกำลังเริ่มสวย ตัวนี้ก็จะเป็น mini cos ค่ะ นี่ยายปลูก mini cos แล้วก็จะมีผักกาดหอมฝั่งนู้น โต๊ะข้างในนู้นก็จะเป็น mini cos แต่ว่าผักไม่ค่อยงาม ทางนู้นจะโดนฝน อันเนี้ยไม่โดนฝนมีหลังคา แต่ว่าทางนู้นนะมีหลังคา แต่ว่าฝนมันสาด มันผักไม่ค่อยงามด้วยทางนู้น อันไหนดูแล้วว่าพอเก็บได้ต้องเก็บนะคะ ปล่อยไว้ไม่ได้ เพราะว่าบุ้งมันเป็นตัวทำลายหมดเลย เนี่ยดูรอยเขากินก่อน เขากินแล้วเขาจะอึไว้เยอะมากนี่ เห็นไหมคะเนี่ยเมื่อเช้าจับได้แล้วเนี่ย ตัวใหญ่มาก มันจะเป็นบุ้งขนบุ้งผีเสื้อ ตัวแดงๆขนๆนั่นแหละเยอะค่ะเยอะที่ไหนก็มีนะคะ ทุกสวนนะฤดูนี้ มันเยอะจริงๆ ต้องคอยตัดหญ้าต้องคอยทำความสะอาดเนาะอย่าให้มันรกมากค่ะ ถ้ารกมากนั่นคือมาลงแมลง บุ้งเขาก็จะอาศัยอยู่ แล้วเขาก็จะมาขึ้นผัก อันนี้ก็จะเริ่มเพาะเอาไว้เหมือนกันนู่นนู่นนู่นโต๊ะยาวฝั่งนู้นไม่ค่อยงาม บรรยากาศช่วงฝนวันนี้วันที่ 7 สิงหาคม 2567 นะคะ อันนี้ยืดเนาะเนี่ยโต๊ะนี้ดูยืดเลย เพราะว่าขาดแสงมา 10 กว่าวันเนาะขาดแสง อึมครึมทุกวันเลยค่ะ ช่วงฤดูฝนเนี่ยแสงจะน้อยมากเลย ผักอะ่ะ ถ้าเขาขาดแสงเนี่ย อันนี้คือยืด มีโต๊ะนี้ยืด โต๊ะนู้น โต๊ะใหญ่สองโต๊ะที่ตัดไปชุดที่แล้วไม่ยืดเนาะตัดไปเรียบร้อย อันนั้นก็หนีบุ้งเหมือนกันอายุแค่ 20 กว่าวันตัดแล้วค่ะ อันนี้ยังไม่ถึง 20 วัน แต่ความสูงคือมันยืดค่ะ มันเลยดูกอใหญ่ จริง ๆ มันอายุยังน้อยค่ะเนี่ยยังเป็นผักเด็กอยู่เลย แต่ว่าคงจะได้ตัดแล้ว เพราะว่าหนึ่งแสงไม่มีผักยืดสองคือบุ้งมันลงด้วย ต้องรีบตัดค่ะ โอเค ทักทายทุกคนนะคะที่สวนผักนะคะ อากาศสดชื่น วันนี้แสงช่วงเช้าก็เริ่มจะสลัวมานิดนึงเนาะ <laughs> บรรยากาศสงสารแต่ผักเนาะไม่ได้รับแสงผักก็จะยืดเนาะโอเคค่ะ ทักทายกันแค่นี้ก่อนเนาะสวัสดีค่ะ